น้องกล้วย ตื่นเลย ขี้เศร้าจัง ตื่นแล้วตื่นแล้ว ไป เฮ้ยกว่าจะตื่นนะ อ่ะเดี๋ยวให้กินนมกล้วย น้องจะกินเพื่อนตัวเองไม่ได้ เป็นกล้วยผลไม้ อ๋อ กินซะนะ เดี๋ยวฉันกินข้าวก่อนละกัน ง่ำเอ้ยยังไม่ได้กิน ง่ำง่ำง่ำว้าว อร่อยดีนะเนี่ย ง่ำง่ำโอ้ น้ำซุปก็อร่อย อยากกินใช่ไหมล่ะน้องกล้วย แต่น้องกล้วยกินไม่ได้นะ ง่ำง่ำน้ำซุปนี่สดชื่น หิวน้ำจังเลย กินน้ำดีกว่า นี่น้ำของเรา เฮ้ยสดชื่นน้ำแร่ธรรมชาติเลยนะเนี่ย โอ้ยสดชื่นไปหมดละ มาน้องกล้วยเอาขวดนมออก ไป เดี๋ยวไปซื้อหวยกันดีกว่า เอ๊ะไปซื้อแล้วนี่ลืม โอ้ยสมองฉันเป็นอะไรเนี่ย หาอะไรกินเสร็จแล้วยังไม่ครบบ่าย 3เลย หาอะไรเล่นดีกว่า น้องกล้วยอยากนอน อ่ะเชิญนอนก็นอน เย่ ถ้าถึงบ่าย 3แล้วปลุกน้องกล้วยด้วยนะ จ้า เฮ้ยหางาน หาอะไรไม่เล่นไม่ได้เลย ไปขี่จักรยานเล่นดีกว่า นี่เร็วๆหน่อยปั่นเร็วๆให้ดูเลย เป็นนักแข่งจักรยานระดับโลกได้เลยนะเนี่ย นี่จะปั่นให้แรงที่สุดเท่าที่จะปั่นมา ดูนะ จับตามองให้ดีๆนะจะปั่นให้แบบแป๊บเดียวเลยอะแป๊บเดียวจริงๆ ดู จับตามองให้ดีๆล่ะ นี่วิ่งเร็วเอาอะไรกันครับเนี่ย What นี่เร็ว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 ไหมเร็วไหมโอ้ยปั่นช้าจังเลยเนี่ย นี่ จะปั่นไปให้ถึงสุดซอยเลย นี่มันเพิ่ง9 โมงเองนะเนี่ย โอ้ยยังหิวอยู่เลย มาแวะกินอะไรหน่อย ลุงคะ ว่าไงครับ ผมนี่ หนูขอเป็นทายาโยกิ ทากิโยกิ เอ้ย ทายาโยกิ ทาโกยากิ
เออ ถูกแล้ว
ทาโกยากิหนึ่งค่ะ โอ้ย กว่าจะพูดชื่อถูก เอาใหม่สิ ทาโกยากิ โอเค เอาไปเลย ฟรี ค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะ จ่ายมาอีก 300 ฟรีต้องจ่ายมา 300 อีเอาเซกุซาโอ้ได้มาทั้งถาดเลยนะคะเนี่ย คล้ายๆขนมเปี๊ยะเลย ขอบคุณค่ะลุงเดี๋ยวมาทุกวันเลยนะคะ จ้า แม่สาสุดสวย กลับบ้านไปหาน้องกล้วยดีกว่า มันเพิ่ง9 โมงเอง ไม่มีอะไรทำเฮ้ยเดี๋ยวมันก็เที่ยงแล้วณบ่าย 3เล่นไปถึงบ่าย 3เฮ้อกลับบ้านไปหาน้องกล้วยดีกว่าบ่าย 3 โมงแล้วหวยต้องออกแล้วแน่ๆเลย โอ้จักรยานก็ขับช้าจังเลยเนาะนี่บีบบีบบีบ ปั่นเลยปั่น ถึงแล้วจ้า น้องกล้วยเป็นไงบ้าง ตื่นแล้วแต่แค่ขดตัวนิดหน่อย รีบตื่นมาเร็ว อ้าว เมื่อกี้ขดตัวนึกว่ากล้วยจริงเลยนะเนี่ยอ่าฮะหวยออกแล้วใช่ไหม ถึงปลุกหนูเนี่ย ใช่จ้า ถ้าเกิดหวยไม่ออกจะปลุกทำไมล่ะ มาเดี๋ยวไปเอาวิทยุก่อนนะ อยู่ในห้อง ยังรู้ดีเลยเด็กเนี่ย เก่งมาก นี่คือวิทยุ เดี๋ยวเราจะวงให้ดู นี่คือวิทยุนะคะทุกคน ทุกคนอาจไม่ใช่นะคะ จริงๆไม่ใช่ ขออนุญาตโชว์ลายมือ จริงๆมันไม่ใช่ค่ะ นี่ ดูสิ เราสร้างสรรค์ดีไหมคะ <laughs> มาฟังเลขกันดีกว่านะ เลขที่ออกคือ 5 เฮ้ย 3 เฮ้ย 9 เฮ้ย ถูก ถูกเหรอพี่ ใช่ โอ้ย ดีใจจังเลย เย้ ยูฮู หิวไหมน้องกล้วย ไม่หิวเลย ถ้างั้นก็นอนไปละกันพี่ง่วง <sighs> ตอนเช้าวันที่ 3 นี่คุณลูกของเราหายไปตั้งแต่เช้าละ ไม่เห็นกลับมาเลย ไม่รู้หายไปไหน <laughs> ผมอาสาไปออกตามหาเอง ต้องถามคนในหมู่บ้าน โอ้ยตัวอะไรสีทอง ผมไม่ใช่ตัวครับผมเป็นตัวเงินตัวทอง ไม่ใช่จ้ะ ฉันไม่ใช่คือตัวเงินตัวทองนะ เสียงฉันอาจจะเป็นเสียงผู้หญิงนิดหน่อย ก็ฉันได้เสียงจากแฟนฉันมา อาจจะเต้งต้องไปหน่อย เพราะฉันทำมันเกิดขึ้นเอง ไม่ใช่เกิดจากแฟนฉัน โอ้ยพูดไปเรื่อย บ้านนี้มีคนอยู่ไหมโอ้มีหมาไม่เอาดีกว่า ฉันกลัวหมา บ้านนี้ล่ะ มีคนอยู่ไหมเนาะเดี๋ยวดูในหน้าต่างดีกว่า เฮ้ย น้องกล้วยนี่หว่า ลูก ติ๊งตอง เอ้ยใครมากดกิ่งเสียงดังหน้าบ้านเนี่ย อย่าบอกนะว่าทีมอ่ะ ไม่ใช่ละทำไมคุณตัวทองจังเลยคะ ผมเป็นกล้วยครับ ผมมารับลูก ฮะ อย่าบอกนะว่า คนนี้อะค่ะ เนี่ย ใช่แล้ว โหโอ้ย bye bye นะจ๊ะน้องกล้วย bye bye จ้ะพี่กล้วย พี่ไม่ใช่กล้วยค่ะ พี่เป็นคน bye bye จ้ะพี่มนุษย์ เดี๋ยววันหลังเราเจอกันใหม่นะกล้วย โอเคค่ะ เฮ้ย ทำไมนะ ทำไม เราได้อยู่ไม่กี่วันก็น้องกล้วยก็ต้องจากเราไปแล้วเหรอเนี่ย เราก็อยู่คนเดียวเหงาจะตาย รู้อย่างนี้ไปกลับไปหาทีมดีกว่านะ เฮ้ย ไปลูก พ่อคะ หนูอยากอยู่กับพี่คนนั้นเหมือนเดิมอะค่ะ ไม่ได้แล้วลูก แม่เราตามหานะ ก็ได้ค่ะพ่อ ไป เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อน สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะ ทุกคนอยากเป็นกล้วยกันไหม ทุกคนชอบกินกล้วยไหมอ่ะ ส่วนเราชอบมากเลย บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายนะ